สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ รวบครบทีมสามแท็กซี่ปล้นผัวเมียหิ้วสาวไปลวนลามอ้างรู้ว่าท้องเลยปล่อยเหยื่อนะครับ เมื่อเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ห้าแปด พลตำรวจเอกปัญญามาเม่นที่ปรึกษาสบสิบพร้อมพลตำรวจโทถาวรขาวสะอาดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจโทเอ่อพันตำรวจเอกนะครับสาโรจน์คุ้มทรัพย์ ร่วมกันแถลงข่าวที่สภ.สามโคกกรณีความคืบหน้าคดีคนขับแท็กซี่กับพวกทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ชายชาวพม่าและพาภรรยาภรรยาของผู้เสียหายตั้งครรภ์สองเดือน หลบหนีไปนะครับขณะที่ผู้เสียหายทั้งสอง ว่าจ้างจากย่านรังสิตเพื่อให้ไปส่งที่จังหวัดสมุทรปราการเมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ห้าแปด ว่าล่าสุดชุดสืบสวนภูธรภาคหนึ่งภูธรจังหวัดและสภ.สามโคกติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลได้แล้วทั้งสามคนคือนายสราวุธโลเปือยอายุ สามสิบ ปีชาวจังหวัดนครราชสีมาอาชีพขับรถแท็กซี่นายชาลีหนูขาวอายุ สามสิบแปด ปีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ อาชีพขับรถแท็กซี่นายอนันต์เอี่ยมรออายุ สามสิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดตราดอาชีพขับรถแท็กซี่นะครับสืบเนื่องจากผู้เสียหายทั้งสองเป็นสามีภรรยาเดินทางโดยสายรถทัวร์มาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและจะลงที่สถานีหมอชิต แต่หลับมาบนรถ จึงลงรถผิดที่ย่านรังสิตและเรียกแท็กซี่ เพื่อเดินทางต่อไปยังจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีอนันต์เดินมาเรียกเหยื่อทั้งสองขึ้นรถคันที่นายสราวุธเป็นคนขับจอดรออยู่ที่หน้า จากนั้น นายสราวุธนะครับพาขับวนอยู่แถวรังสิตและพูดข่มขู่เรียกทรัพย์สินแต่ผู้เสียหายไม่ยอมนายสราวุธจึงโทรศัพท์เรียกนายอนันต์กับนายชาลีมาร่วมก่อเหตุ โดยตามมาขึ้นรถระหว่างทางเมื่อทั้งสองขึ้นรถแล้วได้พูดจาข่มขู่เอาทรัพย์สินและขับรถพามาถึงที่เปลี่ยวครับบริเวณป่าหญ้าย่านสามโคก โดยผู้ต้องหาได้ทำร้าย ผู้ชายซึ่งเป็นสามีและนำทรัพย์สินไป มีทั้งเงินและโทรศัพท์มือถือส่วนภรรยาของผู้เสียหายนั้นนั่งอยู่ในรถถูกผู้ต้องหา ทั้งสามพาหลบหนีไปด้วยกระทั่งไปถึงห้องพักย่านดอนเมืองแล้วปล่อยทิ้งไว้ ก่อนนำเงินสดและโทรศัพท์มือถือหลบหนีไปนะครับ จากนั้นนายสราวุธและนายชาลีหลบหนีไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับจนถูกจับกุมได้ย่านตลาดหนองไผ่พร้อมของกลางรถแท็กซี่เขียวเหลืองทะเบียนมมขไข่แปดแปดเจ็ดสองกรุงเทพมหานครคันของนายสราวุธใช้ก่อเหตุรถแท็กซี่เขียวเหลืองทะเบียนมมงงูเก้าหกสามศูนย์กรุงเทพมหานคร ของนายชาลีและโทรศัพท์ของผู้เสียหาย ส่วนนายอนันต์ ถูกจับได้ย่านคูคตนะครับอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยผู้ต้องหาทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธและใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับพันตำรวจเอกปัญญากล่าวต่อว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามรายได้ก่อเหตุชิง จริงนะครับ โดยอ้างว่าสาเหตุที่ทำร้ายเพราะผู้เสียหายไม่ยอมจ่ายค่ารถจำนวน หนึ่งพัน บาท หลังจากที่ว่าจ้างจากรังสิตให้ไปส่งที่จังหวัดสมุทรปราการ และอ้างว่าทางผู้เสียหายได้พูดจาดูถูกเหยียดหยาม จึงลงมือทำร้ายและปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนผู้หญิงเพียงแต่ลวนลามเท่านั้น พอรู้ว่าผู้เสียหายบอกว่าตั้งท้องจึงปล่อยกลับมาส่วนรายละเอียดอื่นๆ จะได้ให้พนักงานสอบสวนทำการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไปนะครับ